บสวัสดีครับยามเย็นครับพี่ๆทุกท่านนะครับนะจัดให้ตามขอฮะแต่เขาไม่แบ่งมาให้นะครับยี่สิบลุ้นนะครับหมดพอดีฮะวันนี้ได้มาเพียงแค่สิบห้าลุ้นครับพี่ๆนะฮะ ได้เพียงแค่สิบห้าลุ้นนะครับว่ามาจัดให้พี่ได้รับชมกันเนี่ยพระแผงพระขุนแผนพลายกุมารนะครับรุ่นแรกของพระอาจารย์อดิเรกเมตตาอธิษฐานจิตนะครับ นะฮะน้องก็อยากได้เปิดพี่ๆนะครับแต่พี่ๆท่านใดอยากได้ลุ้นอยู่นะครับนะยังสามารถลุ้นได้นะครับนี่คือเป็นของรุ่นเรานะพี่นะ นี่ฮะเลขตามนี้เลยพี่ชายนะครับลองเลือกกันช้าๆนะฮะ นี่ฮะลุ้นละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับนะรับคู่สี่ร้อยบาทพี่นะครับเหลือไม่กี่ยี่สิบลุ้นได้มั้งพี่นะยี่สิบกว่าลุ้นได้พี่นะครับลองเลือกชมดูพี่ชายนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาแกะกันครับนะเพียงแค่สิบห้าลุ้นนะพี่นะสำหรับ อี พี เย็นนี้นะครับได้มานิดหน่อยนะได้มานิดหน่อยก็เดี๋ยวมาเปิดให้พี่ได้ลุ้นพร้อมๆกันนะครับสำหรับ อี พี อ่าเย็นวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นรายการแรกกันเลยฮะรายการที่หนึ่งเลยฮะ พระขุนแผนนะครับเมื่อวานเปิดไป อี พี หนึ่งครับเมื่อเช้านะครับสุดจัดพี่นะครับลุ้นกันแบบมันๆกันจริงๆฮะ มาฮะรายการที่หนึ่งครับพี่ รายการที่หนึ่งเปิดขึ้นมาฮะรายการนี้โอ้โห นี่ฮะเดี๋ยวน้องขอดูรายการสักครู่นะครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อ นี่ฮะ เนื้อผงพลายเจ้าน้ำเงินด้านหน้ากากทองพี่ นี่ฮะสวยๆอย่างนี้เลยพี่ชายเลขโค้ดเบอร์หกศูนย์นะรายการนี้สองร้อยบาทพร้อมจัดส่งให้ครับนะรายการที่หนึ่งนะครับ ต่อมาครับรายการที่สองนะฮะ ต่อมาครับรายการที่สองฮะ รายการที่สองเปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นรายการ เนื้อชมพูสะกดใจครับนี่เนื้อชมพูสะกดใจพี่รายการนี้นะครับเป็นด้านหน้ากากทองฮะหลังฝังนะครับนี่ฮะนกสาลิกานะฮะคู่พี่เลขคนเบอร์หมายเลขยี่สิบเก้ารายการนี้ขอสองร้อยห้าสิบบาทครับรายการที่สองพี่นะพระผงขุนแผนพลายกุมารครับนี่ฮะเก็บได้เก็บพี่ชายนะครับนะพุทธคุณสูงนะครับพระอาจารย์อดิเรกนะครับที่เราทราบกันอยู่นะฮะ บอกเลยว่าสวยงามแน่นอนนะครับ สำหรับพระขุนแผนนะครับได้พบกันแน่นอนนะครับนะอีกเดือนสองเดือนพี่ชายนะครับเป็นลังนำเลิกด้วยนี่ฮะ รายการนี้เปิดออกมาครับองค์ที่สามครับรายการนี้โอ้โหเลขโค้ดแม่ทัพฮะ รายการนี้เป็นเนื้อว่านนะฮะเนื้อว่านสาวหลงครับพี่นะครับองค์ฝั่งตึกเลยนี่ฮะ เนื้อว่านสาวหลงนะครับเดี๋ยวผมดูแป๊บนึงนะ รายการที่ไหนห้าจุดสอง ห้าจุดสองเป็นเนื้อผงแร่เหล็กน้ำพีนะครับนี่ฮะ โอ้โหสวยๆเลยครับรายการนี้ นี่ฮะ องค์หน้ากากสองกษัตริย์หรือเปล่าพี่นะครับองค์หน้ากาก สอง เค พี่ นี่ฮะงามๆเลยนะครับรายการนี้เอาไปสองเอ้ยสามร้อยพอพี่เลขโค้ดเบอร์แม่ทัพนะฮะเอาไปสามร้อยบาทเป็นรายการที่สามนะครับ ต่อมารายการที่สี่ครับ รายการที่สี่เปิดขึ้นมาพี่รายการนี้นี่ครับเป็นเนื้อผงเกสรนี่ครับมหาเสน่ห์นะฮะณหน้าเงินนี่ครับนี่แผ่นเงินแท้หลังฝั่งเม็ดนะครับ เลขโค้ดเบอร์เก้าสิบห้ารายการที่สี่ฮะรายการนี้แบ่งปันที่สามร้อยบาทนะครับแบ่งปันที่สามร้อยบาทนะครับหน้าเงินนะพี่ชายนะ ต่อมารายการที่ห้าครับ รายการที่ห้าเปิดขึ้นมาพี่รายการนี้นะครับ เป็นเนื้อว่านสลงนะครับ เนื้อว่านสลงปั๊มสองหน้านะพี่เลขโค้ดเบอร์เจ็ดสิบแปดนะปั๊มสองหน้าพี่รายการนี้นะผมขอที่สามร้อย นะครับผมขอที่สามร้อยบาทปั๊มสองหน้านะครับเป็นรายการพิเศษนะพี่เนี่ยพี่สังเกตนะครับปั๊มสองหน้านะพี่นะ นี่ขอที่สามร้อยบาทพี่ ยกคู่ห้าร้อยบาทพี่นะครับยกคู่ห้าร้อยเฉพาะปั๊มสองหน้านะพี่นะถ้าได้มาองค์หนึ่งนี่ เอาไปสองร้อยห้าสิบแล้วกันพี่นะสองร้อยห้าสิบแล้วกันแบ่งปันให้พี่ๆนะครับ ต่อมารายการที่หกครับโอ้โหรายการที่หกโอนมาเป็นเนื้อผงเกสรมหาเสน่ห์นะครับ นี่ฮะ รายการนี้นะฮะฝังพลอยเต็มสูบนี่ เลขโค้ดเบอร์สี่สิบห้าครับรายการนี้ขอสองร้อยห้าสิบบาทครับนะรายการที่หกครับนะสวยทุกองค์สวยทุกรายการจริงพี่นะครับ มาลุ้นกันต่อพี่ชายรายการถัดไปเป็นรายการที่เจ็ดครับ นะครับ รายการที่เจ็ดเปิดขึ้นมาฮะรายการนี้นี่ฮะเป็นเนื้อดินเผานะครับเนื้อดินเจ็ดโป่งนะครับเนื้อดินเจ็ดป่าช้ารายการนี้นะครับ อุ้ยปั๊มสองปั๊มนี่ฮะพี่ปั๊มยันหน้าด้วยนะ รายการนี้พี่นี่ฮะ ด้านหน้านี่ฮะโอ้โห นี่ฮะเนื้อดินเจ็ดป่าช้าหรือเนื้ออะไรพี่เดี๋ยวผมดูแป๊บนะครับ ที่ผมเพิ่งเห็นสังเกตยันด้านหน้านะพี่ รายการนี้เนื้อดินเจ็ดป่าช้าด้านหน้ากานะฮะ หลังฝั่งตะกรุดสามกษัตริย์พี่อุ้ย ด้านหน้าสวยพี่ดูองค์อื่นนะพี่องค์อื่นจะไม่มีจะยันด้านหน้านะองค์นี้นะฮะดินเจ็ดป่าช้าพี่ โอ้โหสายคลาสสิกพี่ ตะกรุดสามโทนนะฮะ นี่สามกษัตริย์ด้วยรายการนี้นะผมขอ โอ้โหผมขอสี่ร้อยได้ไหม องค์นี้ผมขอสี่ร้อยได้ไหมพี่นี่ฮะ สุดจัดพี่องค์นี้พุทธคุณนะฮะ ต่อมารายการต่อไปครับพี่ชายรายการที่แปดนะฮะ โอ้โหนะเนื้อดินเจ็ดป่าช้า รายการที่แปดครับรายการนี้นี่ครับเปิดออกมาฮะรายการนี้เนื้อผงพลายก้นคกติดหน้ากากอันปาก้าเนื้อผงพลายก้นคกหน้ากากอันก้าเลขค้นเบอร์สามสิบสี่ฮะ รายการนี้สวยๆพี่ชายนะขอที่สองร้อยห้าสิบบาทพอพี่เนื้อก้นคกเฮ้ยเนื้อก้นคกสวยงามนะครับเนื้อก้นคกสวยงาม นะครับต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปรายการที่เก้าครับ รายการที่เก้าเปิดขึ้นมาพี่รายการนี้นี่ครับ เป็นเนื้อผงจินดามณีตะกรุดโทนดองแดงสาวสองดอกเลขคนเบอร์หกสิบเก้ารายการนี้เอาไปพี่สองร้อย นะครับรายการนี้เอาไปพี่สองร้อยห้าสิบบาทครับตะกรุดโทนสองดอกพี่นะครับรายการที่เก้า ต่อมารายการที่สิบฮะ รายการที่สิบเปิดขึ้นมาพี่รายการนี้ หกจุดหก ฮะ รายการที่สิบพี่รายการนี้นี่ครับ รายการนี้เนื้อผงจินดามณีเรืองแสงครับโอ้โห เนื้อผงจินดามณีเรืองแสงครับรายการนี้พี่นะ รายการนี้ขอสามร้อยบาทนะครับเรืองแสงนะพี่นะน้องจะปิดให้โกไฟไม่พอนะครับเรืองแสงนะพี่นะเดี๋ยวผมลองปิดให้ก็ได้ฮะสักครู่นะ แป๊บนะครับพี่ชาย มาฮะเดี๋ยวเรามาลุ้นนี่ฮะ นี่โอ้โห รายการนี้นะขอเพียงแค่สามร้อยบาทพอพี่ รายการนี้ขอเพียงแค่สามร้อยบาทพอพี่นี่ครับรายการเลขค้นเบอร์หมายเลขแปดสิบห้าพี่ เลขค้นเบอร์หมายเลขแปดสิบห้าครับนะจัดไปพี่ขอสามร้อยบาทพอฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่สิบเอ็ดเปิดมาฮะรายการนี้นะครับเป็นเนื้อผงจินดามานีนะครับนี่หลังฝังถุงเงินเนี่ย นี่ฮะหลังฝังถุงเงินพี่รายการนี้ขอเลขคนเบอร์หมายเลขสามศูนย์ขอที่สองร้อยห้าสิบบาทนะ นี่ครับขอสองร้อยห้าสิบบาทพี่รายการที่สิบเอ็ดนะครับ นี่ครับ ไม่มีจับคู่นะพี่ชายครับไม่มีจับคู่นะกำไรน้อยนิดพี่กำไรน้อยจริงต่อมารายการที่สิบสองครับเปิดออกมาพี่รายการนี้รายการที่สิบสองเปิดออกมารายการนี้เป็น เนื้อดินเจ็ดป่าช้านะฮะ หลังฝังหุ่นหุ่นพยนต์นะครับหลังฝังหุ่นพยนต์พี่เลขคนเบอร์หนึ่งศูนย์ศูนย์เลขคนเบอร์หนึ่งศูนย์ศูนย์พี่รายการนี้เอาไปฮะสองร้อยห้าสิบบาทพอพี่เลขคนเบอร์หนึ่งศูนย์ศูนย์ฮะนี่รายการที่สิบสองนะครับ ต่อมารายการที่สิบสามฮะ รายการที่สิบสามเปิดออกมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อผงพญางิ้วดำนี่ครับณหน้าณหน้าเงินนี่พี่นะติดแผ่นเงินแท้นะครับหลังฝังนะพระยอดธงชนะศึกครับเลขค้นเบอร์หมายเลขสิบรายการนี้ขอสามร้อย รายการนี้ขอสามร้อยบาทพี่ชายรายการที่สิบสามนะครับต่อมาฮะรายการถัดไปพี่ชายรายการที่สิบสี่ฮะ รายการที่สิบสี่เปิดขึ้นมาพี่รายการนี้โอ้โห มาแล้วฮะ รายการนี้มาแล้วฮะหินพระธาตุพันปีลุ้นหินเรืองแสงครับหินพระธาตุพันปีนะครับรายการนี้รายการพิเศษครับ รายการนี้นะครับขอที่เจ็ดหกร้อยบาทนะครับรายการนี้เป็นเนื้อหินพระธาตุพันปีนะครับรายการนี้ขอที่หกร้อยบาท นี่ฮะ นี่ฮะรายการนี้ขอที่หกร้อยบาทพี่ นี่ฮะเนื้อหินพระธาตุพันปีครับขอที่หกร้อยบาท โอ้โหนะรายการที่สิบสี่ครับโอ้โห นะครับขอที่หกร้อยบาทนะพี่นะงดต่อนะพี่เปิดถูกนะพี่นะเพจอื่นสองสามพันนะครับนะที่เห็นกันอยู่พี่ นะครับต่อมาฮะรายการที่ยี่สิบพี่ไอ้รายการที่สิบห้ารายการสุดท้ายพี่ รายการที่สิบห้ารายการสุดท้ายพี่รายการนี้เปิดมาเป็นนะฮะเนื้อว่านสาวหลงนี่ครับนี่ ฟังฟังพอจะดือได้คนเบอร์สี่สิบห้ารายการนี้เอาไปสองร้อยบาทนะครับสองร้อยบาทพอพี่ชายนะครับ นะสำหรับ อี พี นี้ก็เย็นนี้ก็จัดให้สิบห้ารายการนะครับนะชอบถูกใจรายการไหนปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ท่านที่ติดตามนะครับขอบพระคุณมากครับบอกเลยว่าทีเด็ดครับ